ต่อกันที่ผลการประชุมแนวทางป้องกันน้ำท่วมนะคะนิคมอุตสาหกรรมบางชัน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ผู้ประกอบการก็มั่นใจนะคะว่าระบบป้องกันและแนวคันกั้นน้ำของนิคมนั้นจะป้องกันน้ำท่วมได้ แม้ว่าระดับน้ำในคลองโดยรอบค่ะจะปริ่มตลิ่งแล้วก็ตามค่ะ ช่วงนี้นะคะจะไปติดตามการรายงานจากคุณณัฐการถิ่นทิพย์ค่ะ
ค่ะคุณร่มเกล้าคะที่เห็นอยู่ข้างหลังดิฉันนี้นะคะก็คือคลองแสนแสบค่ะซึ่งเป็นคลองที่อยู่ทางฝั่งใต้ของนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะและตั้งแต่มีการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาขึ้นเป็น1 เมตรแล้วก็มีการเข้าทุบทำลายคันคลองนะคะก็ทำให้ระดับน้ำที่นี่นั้นสูงขึ้นกว่า30 เซนติเมตรแล้วนะคะทำให้บางส่วนนั้นไหลเข้าท่วมวัดบำเพ็ญเหนือซึ่งอยู่ทางใต้ของนิคมอุตสาหกรรมบางชันด้วยเช่นกันค่ะแต่จากการที่ทีมข่าวของเราเข้าไปสำรวจภายในนิคมอุตสาหกรรมบางชันในเช้านี้นะคะก็พบค่ะว่าทุกอย่างยังปกติดีไม่มีน้ำเข้าท่วมขังแต่อย่างใดค่ะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมบางชันผู้ประกอบการโรงงานทหารจากกองทัพภาคที่1และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะก็ได้ร่วมประชุมสรุปแล้วก็วางแผนรับมือสถานการณ์น้ำโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมบางชันค่ะซึ่งก็ได้มีการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารและทางเขตคันนายาวนะคะนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าขุดลอกและก็เก็บผักตบชวารวมถึงขยะที่ขวางลำคลองทั้งหมด3สายคือคลองแสนแสบทางทิศใต้คลองหลอแหลทางทิศเหนือและคลองบางชันซึ่งไหลผ่ากลางนิคมออกทั้งหมดนะคะเพื่อให้น้ำนั้นไหลได้คล่องตัวที่สุดซึ่งการสังเกตจากทีมข่าว Voice TV ของเราก็พบค่ะว่าทุกคลองนั้นมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนปริ่มตลิ่งกันแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องของแนวป้องกันนิคมนั้นนะคะก็มีการแบ่งเป็น7โซนด้วยกันค่ะแต่ละโซนนั้นก็จะมีกำแพงป้องกันโซนละถึง4ชั้นด้วยกันนะคะบวกกับมีเครื่องสูบน้ำกำลังสูงถึง13ตัวทางนิคมจึงยังคงมั่นใจค่ะว่าสามารถรับมือระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในครั้งนี้ได้ค่ะ
ความพร้อมในการเตรียมการป้องกันรับน้ำเนี่ยคิดว่าพร้อม 100% ในแนวป้องกันนะครับ น้ำที่มาถึงก่อนไปก่อนระบายให้ได้รวดเร็วไม่ให้เอ่อไม่ให้ท่วมก็มีการจัดเครื่องที่จะผันน้ำให้ช่วย ผลักน้ำให้ไปทางด้านใต้ให้รวดเร็วขึ้นครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าติดตามสถานการณ์โดยใกล้ชิด นะครับซึ่ง เรียนอย่างนี้นะครับว่าถึงเวลานี้วันที่3พฤศจิกายนเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเนี่ยเหตุการณ์ทั่วไปยังปกติอยู่ครับ
เช่นเดียวกับทางผู้บริหารนะคะโรงงานเซเป้บิวตี้ดริงซึ่งตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางชันก็แสดงความมั่นใจนะคะว่าการเตรียมตัวหารือการวางแผนป้องกันนิคมมากว่า1เดือนรวมถึงการมีระบบระบายน้ำที่ดีนั้นน่าจะทำให้รอดพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ไปได้เช่นกันค่ะ
ดังนั้นจากสิ่งที่เราเห็นว่าเรามีจุดอ่อนไม่มีคันระบายน้ำไม่มีคันกั้นน้ำเนี่ยนะครับทุกผู้ประกอบการเองทุกผู้ประกอบการเองก็ให้ความสำคัญแล้วจัดแผนในการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวป้องกันในกำแพงเองในส่วนของการสร้างรั้วเสริมเองในส่วนของคันที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อป้องกันน้ำส่วนเรื่องของการระบายน้ำออกนอกพื้นที่อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยในนิคมเราเองเนี่ยเน้นเรื่องการระบายออกไป
และที่วัดบำเพ็ญเหนือแห่งนี้นั้นนะคะซึ่งอยู่ทางใต้ของนิคมอุตสาหกรรมบางชันและก็อยู่ติดกับคลองแสนแสบนั้นนะคะก็ถูกน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเข้าท่วมพื้นที่บางส่วนแล้วล่ะค่ะซึ่งแม้ว่าวัดจะอยู่ภายนอกเขตแนวป้องกันของนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะแต่ทางนิคมนั้นก็มีการเพิ่มและก็เสริมกระสอบทรายให้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ค่ะคุณร่มเกล้าค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศภายในนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้แหละค่ะซึ่งก็ยังไม่มีน้ำท่วมขังแต่อย่างใดเลยนะคะซึ่งแม้จะยังไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำในคลองแสนแสบจากคลองบางชันรวมถึงคลองหลอแหลที่อยู่โดยรอบนิคมนะคะซึ่งส่งไหลผ่านมาจากทางคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตแล้วก็คลองสามวานั้นแต่ที่นี่ก็ยังคงอยู่ในภาวะเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
ค่ะ
24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะคุณร่มเกล้าค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐการมากนะคะ